นี่ขอกอดนะคะเว้ยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องวัวคะขอจูงมือ หน่อยได้ปะอันนี้ปะ อุ้ย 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 อุ้ยทุกคนอุ้ย ทุกคนมันตลกมากเลยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกมซากุระเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยปอจะมาทำซีรีส์นะคะ ก็คือว่าเป็นซีรีส์สั้นๆนะคะ อาจจะมีแค่ 3-5 ตอนเท่านั้นนะคะ ก็ต้องมารอดูกันนะคะ และปอก็ได้ตั้งชื่อน้องคนนี้ว่าน้องโคนี่นะคะ ก็คือเป็นชื่อของปอเนาะ โอเคค่ะ น้องโคนี่เนี่ยปัจจุบันนะคะ น้องเนี่ยย้ายออกจากบ้านนะคะ มาอยู่คนเดียวก็คือที่นี่นะคะ คือที่นี่เนี่ยคือเป็นบ้านที่พ่อแม่นางเนี่ยซื้อมาให้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะทำตามความฝันค่ะทุกคนค่ะ เราจะซื้อบ้านด้วยตัวเองนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะไม่พึ่งพ่อแม่หรือว่าใครเลยนะคะ ก็เอาละค่ะทุกคนค่ะ เราเนี่ยจะมาติดตามชีวิตของน้องโคนี่กันนะคะ ก็คือว่าโคนี่เนี่ยมีพ่อแม่ที่ตามใจนะคะ แล้วก็แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยกลับคิดว่าฉันเนี่ยจะต้องออกมาใช้ชีวิตด้วยตนเองโดยที่ไม่พึ่งพ่อแม่นะคะ ก็เดี๋ยวปอนะคะจะให้น้องโคนี่นะคะ เริ่มจากศูนย์แล้วกันนะคะโอเคค่ะ ไปฮะไปฮะไหนขอดูบ้านเลยสิโอ้สวัสดีค่ะน้องแมว และนี่คือเป็นแมวของฉันเองน่ะ มีแมวตัวนี้แหละค่ะที่อยู่เป็นเพื่อนฉันน่ะ ใช่แล้ว ก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยเคยอบอุ่นแล้วก็เคยแบบว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ด้วยความที่ทุกคนเนี่ยต่างมีหน้าที่ของตัวเองใช่ไหมคะ ก็ต้องแยกย้ายกันออกไปนะคะ ก็เลยเหลือแค่เราคนเดียวนะคะ แต่ว่าเราเองก็ตั้งใจว่าเราเนี่ยจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะไม่พึ่งครอบครัวนะคะ ก็เราเนี่ยมีเงินอยู่ 5,000 ใช่ไหม เราก็จะเอาเงิน 5,000 นี้นะคะ ไปต่อยอดนะคะ แล้วก็เอาไปซื้อบ้านทำบ้านเนาะทุกคนค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็เอาละค่ะทุกคนค่ะ นี่แน่ เปิดเตาผิงไฟสักหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศหนาวหนาวนะคะ ก็คือว่าหนาวทิพย์หรือเปล่า <laughs> อันนี้คือหนาวทิพย์นะคะทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ คือว่าน้องโคนี่เนี่ยจะต้องไปโรงเรียนวันแรกนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะให้น้องนะคะอยู่ที่บ้านก่อนแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวนะ คือว่าวันนี้เนี่ยฉันน่ะจะต้องหาข้อมูลของโรงเรียนก่อนสิ ใช่แล้วค่ะ ก็มาค่ะ ให้น้องเนี่ยหาข้อมูลในคอมสักหน่อยแล้วกันนะคะ ปึ๊บกำลังหาข้อมูลของที่โรงเรียนใหม่นะคะ ว่าเฮ้ยเขามีอะไรบ้างแล้วก็เราเนี่ยจะลงเรียนวิชาไหนนะคะ ก็ให้น้องเนี่ยได้หาข้อมูลก่อนแล้วกันนะครับ โคตรน่ารักเลยอ่ะ โอเคค่ะก็เสร็จแล้วนะคะแล้วก็เราเนี่ยจะไปอาบน้ำนะคะทุกคนไปค่ะอาบน้ำนะคะโอ๊ยเย็นสบายจังเลยนะวันนี้ ใช่แล้วโอเคไปค่ะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งตัวนะคะเป็นชุดนอนนะคะทุกคนใช่แล้วอ๋อนี่ไงชุดนอนนี่ก็คือว่าเราเนี่ยทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนอนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมานั่งดูทีวีกันจ้าทุกคนทีวี ดูได้ปะทุกคน คือทีวีดูไม่ได้หรอโอ้โหแอบเสียใจนะคะเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ให้น้องเนี่ยดูทีวีทิปไปแล้วกันนะคะ <laughs> โอเคค่ะก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลา11 โมงกว่าแล้วนะก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะรีบนอนไปไหนนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฟ้าเนี่ยยังสว่างอยู่เลยนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวปอจะพาน้องโคนี่เนี่ยไปเดินเล่นแถวๆบ้านเรากันนะคะเพื่อรอเวลาเนาะเอาเป็นชุดไหนดีนะ อุ๊ยชุดนี้ก็น่ารักนะเนี่ย รู้แล้วว่าเราจะใส่ชุดไหนดีนะคะเดี๋ยวปอจะให้น้องใส่ชุดคุณหนูนะคะนี่ไงน่ารักป่ะโอ้โหแบบ เป็นลูกคุณหนูมากๆเลยทุกคนค่ะไปค่ะน้องโคนี่ได้เวลาออกเดินทางนะคะไปค่ะทุกคนเรามาขี่จักรยานทัวร์เมืองกันดีกว่าค่ะตื้อดื้อดื้อตึกตึกตึกตื้อดื้อโอ้ อุ๊ย นั่นใครกันน่ะใครก็ไม่รู้ทุกคนค่ะเขาหน้าตาดีมากเลยน่ะโอ้นี่เราเนี่ยเพิ่งรู้นะคะว่ามีเพื่อนบ้านหล่อขนาดนี้ทุกคนอุ๊ยฉันแอบชอบเขาอะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเธอเนี่ยจะต้องอย่าเพิ่งมีผู้ชายนะคะเธอจะต้องเรียนหางานแล้วก็หาเงินก่อนโอเคไหมต้องอย่าเพิ่งมีแฟนเข้าใจไหมคะนางโคนี่โอเคค่ะก็ได้น่ะอุ๊ยที่นี่เป็นคาเฟ่เหรอเนี่ยใช่แล้วใช่แล้วอุ๊ยพอดีว่าแต่ก่อนเนี่ยหนูนะคะชอบกินของหวานค่ะคือชอบไปนั่งเซลฟี่อยู่ในร้านคาเฟ่ประจำเลยเนาะก็ไปค่ะอุ๊ยที่นี่เนี่ยแอร์เย็นๆนะคะแล้วก็ไม่มีลูกค้าเลยเหรอถามจริงทำไมร้านนี้เนี่ยถึงได้เงียบขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะก็ไม่เป็นไรค่ะสวัสดีค่ะฉันขอสั่งอาหารหน่อยค่ะได้เลยจ้ะหนูเอาเป็น วิสตรอเบอรี่แล้วกันนะคะอุ้ยทุกคนแบบ น่ากินมากแม่ ไอติมสตรอเบอรี่นะคะโอ้โหเห็นแล้วแบบว่าหิวของหวานเลยอะทุกคนอยากกินอะ นั่นคือหน้าตาของเด็กผู้หญิงที่กำลังอร่อยกับการกินไอติมสตรอเบอรี่อยู่นะคะโอ้โหหน้าตาคือฟินมากๆเลยใช่ไหมคะร้านนี้เนี่ยอร่อยอร่อยนะคะเนี่ยบอกเลยว่าจะมากินทุกวันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้นะเธอเนี่ยจะต้องระวังความอ้วนนะจ๊ะของหวานนะกินได้แต่ว่าอย่ากินทุกวันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะอ้วนแก้มป่องพุงป่องเด้อโอ้ยก็ได้ค่ะก็ได้โอเคค่ะก็กินอิ่มแล้วนะคะทุกคนค่ะโหทุกคนคือว่าเราเนี่ยเพิ่งจะมาใช่ปะแต่ว่าเราเนี่ยใช้เงินไปแล้วถึง400เลยนะคะโอ้ ไอติม400ทุกคนแพงไปไหมอะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะคุณพี่ขาเพิ่งย้ายมาใหม่อะค่ะพี่ขาพี่ชื่ออะไรเหรอคะอ๋อไอ้หนูฉันชื่อว่าฮิเนโกะน่ะจริงเหรอคะหนูน่ะชื่อว่าโคนี่นะคะอะไรเนี่ยโอ้ my god นี่มันร้านอาหารญี่ปุ่นนี่นาโอ้โห อยากกินเลยอะทุกคนก็ไปค่ะขอกินสักหนึ่งจานแล้วกันนะคะอุ้ยหวัดดีค่ะคุณลุงหวัดดีจ้า ก็คือว่าเรานั่งตรงนี้ก็ได้นะคะโอเคค่ะเราจะสั่งอาหารโอ้โห ถามจริงเพื่อนราคาคือแบบแพงมากค่ะ 2,800 2,000 1,200 นะคะโอ้โหทุกคนเราควรจะกินดีไหมเนี่ยฉันว่านะอย่าเพิ่งกินดีกว่าค่ะเพราะว่าหนูเนี่ยไม่มีตังค่ะ ไม่มีตังอะคุณลุงหนูขอตังกินข้าวได้เปล่าอะลุงหนูอยากกินอาหารที่นี่อะแต่ว่าหนูต้องประหยัดตังอะค่ะคือบอกเลยว่าเราเนี่ยจะต้องได้มากินแน่นอนนะคะแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้แน่นอนค่ะเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีตังค์เลยนะคะคือแบบคือต้อง save เงินอะเพราะว่าเราเนี่ยกลัวเงินจะหมดใช่ปะอันนี้คือที่ไหนเนี่ยอ๋อ โอ้นี่น่ะเหรอคือโรงเรียนที่เราเนี่ยจะมาพรุ่งนี้เนี่ยโอ้โหโคตรใหญ่เลยอะใหญ่มากอุ้ยตื่นเต้นมากๆเลยทุกคนดูดิ โอ้ my god ก็นี่เลยค่ะทุกคนค่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นของเราในพรุ่งนี้นะคะ ไปค่ะไปค่ะไปหาของคาวกินดีกว่าค่ะหิวอ่ะตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตรึงอุ้ยโห ร้านนี้เนี่ยมีความน่าสนใจเนาะอุ้ยทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะมันคืออาหารญี่ปุ่นนะคะทาโกะเนาะอุ้ยคุณลุงค่ะโอ้โห300เหรอ ทำไงดีนะเราก็อยากจะกินเนาะงั้นกินก็ได้ปึ๊บวู้ฮู้ อร่อยมากเลยค่ะคุณลุงขาโอ้ย ฉันอิ่มมากเลยทุกคนไม่อยากเชื่อเลยว่าที่นี่เนี่ยจะมีของกินเยอะขนาดนี้นะทุกคนใช่ปะทั้งคาเฟ่อาหารญี่ปุ่นแล้วก็ทาโกะด้วยนะคะ ไหนดูซิอันนี้คือที่ไหนเนี่ยไม่รู้ค่ะเฮ้ยแล้วอันนั้นล่ะคะคืออะไรหรอหน้าตาเหมือนจะเป็นห้างเลยหรือเปล่าที่นี่คือที่ไหนคะเนี่ยโอ้ โห ที่นี่คือเป็นห้างขายรถนะคะโอ้ โห แลมโบกินี่หรือเปล่าอยากได้มากแม่โอ้ my god อันนี้ก็สวยอันนี้ก็คือโคตรไฮโซเลยจ้า ว่าแต่คุณพี่เนี่ยมีแฟนหรือยังคะเฮ้ยไม่ได้ค่ะทุกคนเราเนี่ยอย่าเพิ่งรีบมีแฟนนะคะ <laughs> ต้องเรียนก่อนค่ะ อันนี้คือเป็นออฟฟิศใช่ไหมสวัสดีค่ะคุณพี่คะพอดีว่าหนูเนี่ยก็คือว่าจะมาทำงานเก็บเงินแล้วก็มาซื้อ Lamborghini นะคะโอ้หนูน้อยยังไงก็ฉันเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ละกันนะขอบคุณค่ะรุ่นพี่ก็คือว่าเหมือนเราเนี่ยจะมีเป้าหมายเพิ่มเติมเลยนะคะก็คือว่าฉันเนี่ยอยากได้คันนี้อุ๊ย อุ๊ย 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 ได้เหรอ ได้เหรอ เฮ้ย คือเราขับได้เหรอคะทุกคนแล้วคือเขาไม่จับเราเหรอ ถามจริง นี่คือเรากำลังขโมย ของหรือเปล่า เดี๋ยว ทุกคนปกำลังงงอยู่ตอนนี้นะคะโหแต่มันเท่มากเลยอะดูดิมันแรงมากโอ้โห โอ้โหสุดยอดว้าย ทุกคนคือมันแรงมากแม่ทุกคนโหคือแบบคันนี้คือสวยมากอะคือแบบอยากได้เลยอะนี่เลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าเราเนี่ยจะต้องมีบ้านแล้วก็มีรถนะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ใช้วิธีที่มันค่อนข้างสกปรกเนาะเราจะไม่ขโมยของของเขาแล้วกันนะคะไปค่ะเอาไปคืนนะคะ <laughs> ไปค่ะเอาไปคืนนะคะ คือมันแรงมากๆเลยทุกคนจริงแบบโคตรแรงอะสวัสดีค่ะคือเมื่อกี้นี้เนี่ยหนูเนี่ยแค่ลองเฉยๆนะคะไม่ได้ขโมยนะคะโอเคไปดีกว่าค่ะทุกคนก็เดี๋ยวปอเนี่ยจะให้น้องเนี่ยกลับไปนอนที่ห้องแล้วกันนะคะก็คือว่า กลับมาขี่จักรยานเหมือนเดิมนะคะ <laughs> โอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ที่นี่คือที่ไหนกันน่ะโอ้ นั่นคืออะไรอะฟาร์มเหรอหน้าตาเหมือนฟาร์มเลยทุกคนปะไหนขอขับไปดูหน่อยซิว่ามันคืออะไรนะคะ อ๋อ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้คือโบสถ์นะคะ อันนี้คือโบสถ์ แล้วอันนั้นล่ะคืออะไร ก็คือว่าต้นไม้เนี่ยเป็นรูปหัวใจเห็นปะ โคตรน่ารักเลย อ๋อ ปอรู้แล้ว โอ้โห ที่นี่เนี่ยบรรยากาศโคตรจะดีเลยนะคะ คือมีความแบบว่าเราเนี่ยเหมือนอยู่บ้านนอกเนาะใช่ปะ อุ๊ย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีนมด้วยนะคะ เห็นไหม อุ๊ย นมวัวเต็มเลยอะ แล้วก็อันนี้คือเหมือนจะเป็นโต๊ะเอาไว้เฮ้ย เฮ้ย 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 บ้าน่ะ โอ้โห อ๋อ คือเราเนี่ยสามารถกินนมกินบาร์บีคิวได้ด้วยนะคะ แล้วก็กินชีสค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยต้องเก็บเงินก่อนน่ะ คือแบบของกินที่นี่แพงมากๆเลยทุกคน แพงจริง ไปค่ะ ก็ไว้มากินแล้วกันนะคะ โอ้ มันคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราเนี่ยเดินชนล้มหมดเลยนะคะ ไม่ คือฉันไม่เกี่ยวนะคะ ฉันไม่เกี่ยว Oh no ฉันไม่เกี่ยวนะคะ โห ข้างในคือเป็นฟาร์มหมูนะคะทุกคน อุ๊ย ที่นี่เนี่ยบรรยากาศก็ดีเนาะ แบบมีความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างงี้ป่ะ มีฟาร์มหมูฟาร์มวัวด้วยนะทุกคน โอ้โห โคตรชอบเลยอะ ชีวิตจริงเนี่ยคือปอก็อยากอยู่อย่างนี้เหมือนกันนะคะ ใช่ ว่าแต่ทางเข้าอยู่ไหนวะ คือปอหาทางเข้าไม่เจอค่ะ อ๋อ นั่นไงเจอแล้ว อันนี้คือทางเข้านะคะ โอ้โห มาแล้ว นี่นี่นี่ อู้ เดี๋ยวนะ ทุกคนดูดิ น้องหมูโคตรน่ารักเลยอะ น่ารักปะ น้องหมูหวัดดีค่ะหวัดดี โอ้ย ก็คือว่ามีลูกหมูด้วยนะคะ แล้วคือแบบหน้าตาโคตรน่ารักเลยอะ โคตรจิ้มลิ้มเลยทุกคน เอาจริง แล้วก็นี่คือเป็นฟาร์มวัวใช่ไหม อ๋อใช่เลยค่ะ หน้าตาของน้องวัวนะคะ หวัดดีน้องวัว มอมอ นี่ขอกอดนะคะ เว้ย เดี๋ยว ทุกคน เดี๋ยว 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 คือน้องโคนี่จะแบกวัวกลับบ้านไม่ได้นะคะลูก ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย ปอเนี่ยอยากจะลองอะไรอย่างหนึ่งค่ะ ปอจะลองจูงมือน้องวัวดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ น้องวัวคะ ขอจูงมือหน่อยได้ปะ อันนี้ปะ อุ๊ย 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 ทุกคน อุ๊ย ทุกคนมันตลกมากเลยอะ ทุกคนดูดิ ดูหน้าน้องวัวดิ น่ารักปะ และฉันก็ได้มีน้องวัวเนี่ยเป็นเพื่อนนะคะทุกคน <laughs> ตลกอะ ดูท่าเดินดิ ทุกคน น้องวัว น้องวัวโอเคไหม อุ้ย แล้วคือน้องเนี่ยยืนตัวแข็ง <laughs> ทุกคนคือปอเนี่ยเพิ่งเคยเห็นน้องวัวเนี่ยยืนสองขาแล้วก็โชว์จุกนมนะคะเห็นปะน่ารักมากเลยเอาน้องวัว ยังอยู่ไหมอะฮัลโหลให้ตายเถอะทุกคนคือเราไม่ได้ตั้งใจนะเว้ยคือเราเนี่ยทำเพื่อคอนเทนต์นะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะก็เดี๋ยวปอจะพาน้องโคนี่นะคะกลับบ้านกันค่ะไปดีกว่าค่ะกลับบ้านนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย4 โมงกว่าแล้วนะคะก็ไปค่ะไปนอนพักผ่อนกันดีกว่านะคะเอ้ย หลับตาลง ก็ยังคงคิดถึงแม่ <laughs> โอ้โห ก็ทุกคนคะเราก็ตื่นเช้ามาแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 7:30 แล้วนะไปค่ะทุกคนเราจะมาแต่งตัวกันนะครับนี่มาค่ะ อุ้ยเสื้อผ้าพร้อมหน้าผมพร้อมนะคะก็ไปค่ะไปเรียนกันดีกว่านะคะอุ้ยแอบตื่นเต้นเนาะไปเรียนวันแรกอะไรอย่างงี้ไปค่ะทุกคนอุ้ยขอแอบแวะไปดูรุ่นพี่อุ้ยทุกคนรุ่นพี่เนี่ยยืนอยู่ข้างหลังนะคะทุกคนและเขาเนี่ยก็เหมือนว่าจะไปโรงเรียนเหมือนเราเลยนะคะอุ๊ยแอบตื่นเต้นเนาะก็คือขอให้เราเนี่ยเจอรุ่นพี่เนี่ยที่โรงเรียนด้วยนะคะเผื่อเราเนี่ยอาจจะเดินผ่านกันก็ได้นะคะ แอบคาดหวังเล็กน้อยเนาะไปดีกว่าค่ะ อุ๊ยหวังว่าวันนี้เนี่ยฉันเนี่ยจะมีเพื่อนดีๆนะใช่แล้ววันนี้เนี่ยเธอจะต้องเจอเพื่อนที่ดีแน่นอนจากโคนี่ ไปกันดีกว่าค่ะโอ้สวัสดีค่ะคุณครูค่ะสวัสดีค่ะ ไปฮะไปฮะเราไปเข้าเรียนกันดีกว่านะคะทุกคนหวังว่าห้องนี้เนี่ยจะถูกนะอ๋อใช่แล้วห้องนี้แหละคือห้องของเธออ๋อ นี่ไงโต๊ะของฉันน่ะไปค่ะทุกคนทำการบ้านดีกว่านะคะ อ๋อ และก็วันนี้เนี่ยก็เป็นวันแรกที่ฉันเนี่ยได้มาเรียนที่นี่นะก็คือว่าคุณครูเนี่ยยังไม่เข้าสอนเลยนะคะ <laughs> คือคุณครูไปไหนคะเนี่ยก็เดี๋ยววันนี้นะคะปอก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยว part หน้านะคะน้องโคนี่จะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็ให้น้องโคนี่เนี่ยไปเรียนหนังสือต่อก่อนแล้วกันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องโคนี่ด้วยนะคะก็บ๊ายบายครับเจอกันครับ บ๊ายบาย